กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Where Winds Meet กันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม KevinChannel ผู้ให้คำบรรยายครับวันนี้ก็จะมาทำตามแบบฉบับที่ผมอยากทำนะครับอ่ะเป็นในส่วนของคลิปไกด์แนวทางสายฮิลนะครับอ่ะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันว่าเราจะฮิลยังไงให้มีชีวิตรอดนะครับใน dungeon ห้าคนนะฮะผมเองก็ไม่ใช่เป็น healer ที่เก่งกาจอะไรนะครับวันนี้เราก็จะไปลุยกันพร้อมๆกันนะฮะเออหลังจากที่ผมไปลองลงมาแล้วนะครับอืมมันก็จะเป็นในส่วนของ dungeon ใหม่ห้าคนนะฮะนี่ครับการทดสอบดาบ ชื่อ dungeon ว่าเงามึนเมาแห่งภูเขาและแม่น้ำนะครับอาจจะมีสองตัวที่มีชื่อว่าพีอึ่งซือแล้วก็จุ้ยฉวนเค่อนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพีอึ่งซือเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายระดับหนึ่งส่วนจุ้ยฉวนเค่อฮิวก็จะตึงๆหน่อยแต่ถามว่ายากเท่ากับอีเจนกไฟไหมบอกเลยว่า ไอเจนกไฟยากกว่านะ <laughs> สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นนี้ถ้าคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้นะครับแต่สำหรับผมไออีเจนกไฟนี่คือที่สุดแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลยเนาะเพื่อเป็นการสาเวลาเสียเวลานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นมาให้เราทำการ
เฮ้ยเป็นภาษาไทย
buff damage เป็น basic พื้นฐานของสาย heal เลยนะฮะ
เอ้ยเวลาจำชื่อท่ามันต้องจำอังกฤษ
ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับดันนี้ถ้ามีเส้นแดงๆแบบนี้นะครับ
ลองดูหน่อยภาษาไทยแปลดี
เราสามารถไป parry ได้มันก็จะเป็นการหยุดโจมตีของลูกน้องนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดมีลูกน้องเกิดขึ้นมานะครับให้ ดี พี เอส เนี่ยไปลุมตีลูกน้องให้มันตายนะครับเออ ประมาณนั้นเห็นไหมมีลูกน้องอยู่ ก็ช่วยๆกันตีนะฮะ นั่นแหละ
ไม่เข้าใจ
พอตีเสร็จก็มาตีบอสต่อเลยครับ
ไม่เล่นฮิวไม่ค่อยรู้ว่าเรื่องพวกนี้
มันค่อนข้างที่จะ ง่ายพอสมควรเนาะต่อมาคือ skill ข่มขวัญนะครับตรงนี้นะครับจะมีลูกน้องปล่อยเส้นแดงๆออกมานะครับและจะมีหนึ่งคนที่ถูกบอสล็อกเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับให้ทำการ
นี่อะไรแฮร์รี่
parry นะครับถ้า parry ไม่ได้เพื่อนก็จะเจ็บพอสมควร อ่าเราก็ นั่นแหละฮิวชดเชยไปนะครับ
ตีป่ะตรงกลางหนึ่งตัวหนึ่ง
ต่อมาคือ skill หนังเงาทำลายแนวรบนะครับตรงนี้ครับจะมีหุ่นกระดาษ ออกมาเป็นหน้ากระดานเลยนะครับให้เราทำการเจาะให้เป็นช่องว่างอย่างนี้ครับด้วยการใช้
หนังเงาทำลายแนวรบ ดูชื่อท่าดิ อย่างอย่างอันเนี้ย
มิติ skill พ่นไฟก็ได้นะครับสำหรับสาย
แปลดีอยู่นะ
heal เพื่อทำการช่วยให้มันไวยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นก็ให้แท้งเนี่ยมาอยู่ตรงรูที่เราเจาะนะครับ เออนี่ก็ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหมพอไม่งั้นลูกน้องมันจะปล่อยท่าเหลืองๆออกมาเป็นแนวเส้นตรงนั่นเองนะครับถ้าเราไม่เจาะเราก็จะเจ็บนะครับ เอาละ เออ ลูปมันก็จะวนไปแง่จนมาถึงช่วงเวลาหนึ่งตอนครึ่งหลอดนะครับมันก็จะทำท่าหมุนๆแล้วมีวงเหลืองขึ้นมานะครับ
อันนี้เขาบอกว่าต้องอยู่แบบชิดกันไว้อะ
ตรงนี้ให้เราทำการกดระฆังทองนะครับถ้าเรากดได้
แล้วมันก็จะเกิดใกล้กันไอตัวหงเนี่ย
เออซึ่งเพื่อนผมนัดกันกดไปแล้วอ่าจากนั้นก็จะมีลูกน้องเนี่ยเกิดขึ้นมาตรงวงเหลืองนะครับพยายามวางวงเหลืองให้ใกล้ๆกันเนาะ
ไอวงเหลือง มันจะตีง่าย ใช่มันมันจะตีง่าย
อ่าตรงนี้นะครับให้ ดี พีเอสทำการกระโดดขึ้นไปตัดเชือกบนตัวลูกน้องนะครับแล้วก็นั่นแหละครับจากนั้นก็รีบจบลูกน้องให้ไวที่สุดเนาะเออแค่นี้เลย
แต่ต้องกดระฆังด้วยนะตอนที่วงเหลือง
ง่ายมากๆ ก็ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดเราจบลูกน้องไม่ทันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะปกติแล้วก็ก็ซัดจบลูกน้องทันหมดทุกตัวนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะฮะ เออ อ่ะพอเราฆ่าเสร็จบอสก็จะโผล่ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็สายฮิวอย่างเราก็ฮิวต่อไปครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะ อันนี้จะเป็นจังหวะที่บอสล้มนะครับ ให้เรากด E เก็บล่มมาแล้วก็กด R ค้างเลยนะครับ นี่เป็นไง เห็นไหมสิบ stack อ่าเอาไว้ใช้ตอนที่เพื่อนเราเลือดเต็มนะครับ ในตอนบอสล้มนะฮะ สามารถทำได้ ซึ่งสายฮิลเนี่ย ถ้า cooldown ของ buff damage มาใน patch เนี้ย ก็ผมก็กด buff damage ตลอดเลยเนาะเออ อ่าถ้ามีเส้นแดงๆอย่างนี้ก็ นี่ครับ มา parry ครับ parry ไม่ได้ก็จะโดนประมาณครึ่งหลอดอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ฮิวชดเชยไปครับ วางวงใหญ่ไปได้เลย ถ้าเราเห็นว่าเพื่อนเราหรือเราเจ็บมากๆนะครับ ต่อมาคือ skill หนังเงาทำลายแนวรบเวอร์ชั่นสองนะครับ ก็จะมีหุ่นกระดาษออกมาเป็นสองฝั่งเนาะให้เราทำการเจาะรูทั้งสองฝั่งเป็นไปในแนวเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยครับ พอเราเจาะตรงนี้เสร็จเราก็วิ่งไปเจาะอีกจุดหนึ่งนะครับ อืม นี่เลยแล้วก็ให้แท้งเนี่ยลากไปในจุดที่ เราต้องการเจาะหรือว่าอยากอยู่ในจุดที่มันเป็น safe zone นั่นเองนะครับ เราก็จะรอดการโจมตีของแนวเส้นตรงของลูกน้องนั่นเองนะครับ ง่ายมากๆเลย เป็นไง ง่ายไหมโอ้โห dungeon นี้นี่เป็น dungeon ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่สำหรับที่สุ่มนี้ไม่รู้นะครับ อาจจะระเบิดระเบ้อนะครับ แต่ก็คง ใช้เวลาสักพักนะครับสำหรับที่สุ่มผมเชื่อว่าคงจะเหมือนบอสลากับเจนกไฟนั่นแหละ ที่จะผ่านกันได้นะครับ อือหือหางทิ่มตายังไงเนี่ย สำหรับบอสตัวนี้นะครับผมจะระบุในจุดที่สำคัญแล้วกันนะครับอ่ะถ้าเป็นท่าที่ไม่สำคัญผมก็จะข้ามๆนะครับสำหรับสายฮิล สำหรับคนที่มาครั้งแรกเนาะสายฮิลจะค่อนข้างตึงนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้ยาก จนเกินไปนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นทางด้านเกตขวาบนเป็นรูปไหเหล้าเห็นไหมครับ เออซึ่งถ้าตรงเนี้ยเหลือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นไหที่มันอยู่ขอบขอบแมปเห็นไหม เราจะต้องนัดแนะกันนะครับว่าเราจะเลือกไหไหนนะครับ เลือกไหหนึ่งแล้วไปลุมตีนะครับ ให้แตกนะครับ บอสจะทำการไปดื่มนั่นเองนะครับ เพื่อทำการฟื้นฟูเกต เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ดูดีๆนะครับ อย่าให้มันต่ำกว่าไปจนถึงศูนย์นะครับ ไม่งั้นจะเกิดหายนะไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ มันจะมีอีกหนึ่งวิธีด้วยนะครับ คือการพ่นไฟใส่ตัวบอสนะครับ การพ่นไฟใส่ตัวบอสเนี่ยจะทำให้การหลอดในส่วนของหลอดด้านบนเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ส่วนนี้จะมาใช้วิธีแบบ basic แล้วกันนะครับ มาตีในส่วนของไหนะครับ <laughs> เมื่อเราตีเสร็จแล้วจะเห็นว่าบอสเนี่ยวิ่งเข้าไปนะครับ เพื่อทำการดื่มในส่วนของสุรานั่นเองนะครับ เออ แล้วพอบอสดื่มเสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ ถึงหกสิบกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่าจากนั้นนะครับสาย heal อย่างเราก็ heal ต่อไปเรื่อยๆครับอืมนี่บอสล้ม บอสล้มทำไงดีสาย heal ฮึบนี่ครับเก็บอาวุธมากด R ค้างเลยครับอืม มันก็จะทำให้บอสล้มนานขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันก็จะเป็นวิธีที่ advance ครับไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ <laughs> heal ไปอย่างเดียวเรื่อยๆก็ได้กับบวก buff damage อยู่เสมอๆนะครับ โอเคประมาณนี้เลยครับ เมื่อเราตีไปเรื่อยๆนะครับจะเข้า mechanic เร่าร้อนนะครับเราสามารถกระโดดสามทีเพื่อทำการหลบการโจมตีก็ได้นะครับจากนั้นนะครับรีบวิ่งมาที่ตัวบอสแล้วกด Q สองทีนะครับเพื่อนของเราก็จะไม่เจ็บนั่นเองนะครับ อ่าก็อย่างนะครับเราก็ฮิวไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมี mechanic ที่สำคัญหนึ่งอย่างที่กำลังจะมาแล้วนะครับนั่นก็คือ มันจะมีในส่วนของ mechanic กากบาทด้วยนะครับตรงนี้นะครับให้ทำการอ่าคนที่โดนกากบาทสองคนอ่ะให้เอากากบาทนั้นอ่ะมาทับกันนะครับ ซึ่งถ้าเราทับกันสำเร็จนะครับเหมือนว่าบอสจะไม่เข้า phase พิเศษเนาะเอออาจจะได้เห็นภาพมากขึ้นจุดแดงๆคือจุดที่เป็นบอสนะครับนั่นแหละครับให้เราเอาสองเส้นมาทับให้มันโดนบอสประมาณนั้นแหละง่ายๆครับ ตรงนี้เราก็ทำการฮิวไปเรื่อยๆเลยนะครับส่วน ดี พี เอส เนี่ยก็อย่าลืมไปตีในส่วนของไหข้างๆด้วยนะเพื่อทำให้บอสเนี่ยมันทำการดื่มนะครับเพื่อไม่ให้เข้า phase พิเศษนั่นเองนะครับ จากนี้เราก็จะเป็น mechanic ซ้ำๆแล้วนะครับอืมตรงนี้เราก็ฮิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดี พี เอส ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆครับส่วนแท้งก็ก้มหน้าก้มตาแท้งต่อไปนะครับก็จะวนไปเรื่อยๆครับจนเข้าไปในสู่ของโหมดเร่าร้อนอีกครั้งนะครับ เร่าร้อนอีกแล้วนะครับตรงนี้นะครับ นี่ฮะถ้ากระโดดคิดว่ากระโดดสามทีไม่ทันนะครับกด Q ใหญ่สองทีไปเลยนะวางวง Q ใหญ่นะ ก็จะไม่ตายนะฮะส่วนใหญ่มันก็ถ้าเป็นฮิวที่ อ่าเป็นฮิวแท้ก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจ็บอะไรนะครับ เป็นเนี่ย dungeon นี้ง่ายไหม <laughs> แต่ค่อนข้างตึงอยู่นะอ่ะกากบาทมาอีกแล้วเห็นไหมก็เอากากบาทดีครับ ไปทับใส่บอสนะฮะแต่นี่ก็คือจะจบแหละ พี่แน่ทับใส่หัวเพื่อนไปเลย <laughs> อ่ะจบแล้วนะครับ เป็นไงง่ายไหม แต่ถ้าไปลงที่สุ่มก็ขอให้โชคดีครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะเออสวัสดีครับ